ปัดโถเป่าแค้นมวนแท้
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความ อย่า ลืมความ จังโก้หนึ่งเต๋าบ้านนา สั่งเดอละนางเดอละแฟนเดอละเมีย
เจ้านี่เพื่อนตอนนี้สิเว่าหน่อย
เลี้ยวบัดเดบัดเตอฟ้าห้องสั่งเสียงตึงพุ่นตึงพี่หมอลำคิดทอดน้องน้ำตาย้อนอังอังอัง
เอา ไหล ไหลเด้อเจ้าอย่าไหลเด้อ
ขอคิวเบสนะครับ ปรับให้จักบึดหนึ่งเสียงคือสีเศร้าไหล
ข่อยสิเว้าให้ฟังไงข่อยยากนำบักคิวเบสมา3มื้อ ข้าวน้ำข่อยก็บ่ได้กินตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ
โอ้
ย่านเจ้าของเสียงบ่ม่วน
โอ้
อันโปรแกรมหามันนี่
ขั้นว่าจันก็ให้แม่ลำน้ำขั้นเสียงไหลมองใดก็ขอคิวเบสได้เด้อลูกโอ้ย
ลองสับสวิตช์กล้องให้นายอ้ายใส่ได้บ่ครับ ยังแม่นบ่โอเค
ครับยังอยู่ครับ
และทีนี้เราก็ มาเลย
สาววารินขอเทสเสียงเด้อ
มาใหม่นะครับ ขอเทสเสียงเดี๋ยวเทสเสียง
สาววาริน
เดี๋ยวได้อย่าเพิ่งเจ้านี่ไปเลยเจ้ากดไว้
ฮัลโหล test test อ๋อพอเป็นหยังจำก้นมันไหมเนาะ
เรียบร้อยดี
ปาดโทขอแสงกันอีกนะครับขอแสงอีกนะ
แสงบ่
ขอแสงกันนะครู่บา
<laughs> สายละแสง
ขอแสง แสง balance bright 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 ขอ bright นะครู่บา
โอเค โอเค
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง บล็อกกล้องสองนะครับ
พอดีพองาม
โอเคนะ งามบ่บัตร
งาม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 
เบื้องหน้าเจ้าของกัน
ขอเบื้องหน้าเจ้าของก็โอ
โอ้โห ตื้
รูปรอรูปรอรูปรอ
นหน้าตะของ ไอ้เดี๋ยวข่อยขอสวัสดีพี่น้องกันทางกันแฟนเพจก่อนเลยบ่
คือหลายแท้
หลายคักหลายแน่นะครับอ่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวทักทายกันพี่น้องทางแฟนเพจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ อ่ะทักทายพี่น้องทางกันทาง YouTube น้ำเลยกันแล้วกันไอ้สวัสดีครับพี่น้องทาง YouTube น้ำกันแล้วกันเนาะ
สวัสดีครับสวัสดี
ก็คือว่าเฮาสิเข้ารายการไปพร้อมกันเลยเด้อไอ้เด้อ
ครับ
เฮาบ่ต้องอีหยังมากมายมื้อนี้เอาซั่นบ่
มี FC มันถามมาโอ้ยเสียใจไอ้พวก YouTube บ่ได้เข้าพร้อมกันกับพวกเพจ
อ่ะตอนนี้เขาซีให้เขาพร้อมกันเลยครับเขาพร้อมกันเลย
ครับเพื่อเป็นการบ่เสียโอกาส
บ่เสียน้ำใจเพิ่น
บ่เสียน้ำใจทั้งสองฝ่าย
เพราะว่าเพิ่นก็อยากเบิ่งตะของน้ำเนาะ
อยากเบิ่งเจ้าของอยากได้ยินใน
ครับครับ
เต๋าบ้านนาเอ่ยชื่อเพิ่น
อ่ะสวัสดีเลยกันแล้วกันสวัสดีครับผมน้องต้นครับวิชัยโคตมะสวัสดีครับดีเจเต๋าครับสวัสดีคุณตุ๋ยคุณมนครับผมคุณปิยภูมิเด้อนะครับสวัสดีผ่านทางช่องทางเพจจินตลาภาพมวลน้ำกันแล้วกันนะครับคุณทวัฒน์ครับผมสวัสดีครับผม โอ้ไอ คุณอุบลเข้ามาแล้วนะครับผมนะครับผ่านทางเพจเฮาแล้วก็พี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวเฮา เขารายการไปพร้อม
เขาได้การแนะนำเนาะ
คุยไปพร้อมนะครับเอายาวๆไปเลยมือนี้ไอ้นะครับ
พอได้เวลาจังโก ก็มา คือเก่า
นั่น
ขอฝากเสียงลำเสียงว้าว ผสมสายลมไปหาแฟนแฟน ผมจังโก้นาง
ผมเต่าบ้านนาคิดฮอดเหลือแสนขอฝากเสียงลำเสียงแคนไปหาแฟนๆเสียงลำยาม
เสียงแคน ไปหาแฟนๆเสียงลำยาม
บ่าย
บ่าย
ครับสวัสดีครับพี่น้องทางแฟนเพจพร้อมด้วยทาง YouTube Jintara Channel Official ขอต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่รายการ
เสียงลำยามบ่าย
นะครับณดีณไอกลางทุ่งสวนมะนาวบ้านจานทุ่ง
ครับ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมดำเนินรายการครับดีเจจันโกหนึ่งครับ
เต๋าบ้านนา
สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับผม
อย่าลืมละกดไลค์กดแชร์อย่าลืมละกดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้แน่แม่ละกดแชร์ให้แน่เถาะ อย่าลืมละกดไลค์กดแชร์อย่าลืมละกดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้แน่แม่กดแชร์ให้แน่เถาะ เ
<laughs> โอ้คือ
ฮ้ เฮ้ ฮ่าฮ่าที่จากกันมา กินเป่าคุยแล้วปลาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา ตา ตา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  ตาตาตา มาแล้วพี่น้องมาแล้วนั่ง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  เบ้ย สวดสวด
เขารายการแบบสุดยอดเลยเนาะไอ้เนาะมือนี้เฮาอ่ะ
มวนซืนโฮแซวครับนี่คือบรรยากาศรายการเสียงลำยามบ่าย
ครับผม
ข้าน้อยจังโกดเองครับ
เต๋าบ้านนา
เป็นเพื่อนคู่ใจมีรักนักเพลงกลางทุ่งกุลาร้องไห้
ณบ้านจันทุ่งครับ
นำรายการมาด้วย
ครับผมนะลำเต้ยซิ่งเต่างอย
มวนคักขนาดเลยทีเดียว
สุดยอดนะครับ
ช่วงนี้
ครับ
เขาป่าหน้าน้ำกำลังอุดมสมบูรณ์
กำลังอุดมสมบูรณ์
เพราะว่าฝนโอ้ตกดีครับเนาะ
ฝนตกดีครับผม
สั่งพอน้ำพี่น้องป้องปลายได้กลับมาบ้านมาส่องมาเยี่ยมเยียนพ่อแม่
ครับผม
ยิ้มแย้มแจ่มใสกันอย่างมวลซืนโฮแซว
นั่นแล้วล่ะไอ้
รายการเสียงลำยำใบมันก็คึกคักเท่านั้นตัว
ครับผม <laughs> โอ้ทางบ้านเขาคือการขนาดเด้อพี่น้องเด้อมาเยี่ยมเยียนรายการเด้อมาหาอันดีเจจังโก้เนี่ย
เออ
เราเหงาเราเหงาเราบ่มีบักซีซา
เบ้ แต่ว่าแปลกใจว่าช่วงนี้เป็นหยังคนก็มาเยี่ยมรายการหลายแท้
ช่วงนี้โอ้โหนะครับก็หมายถึงว่าพี่น้องได้ฟังแล้วติดใจ
ติดใจแล้วก็ชื่นชอบและบอกว่าอยากเห็นหน้าเห็นตา
อยากเห็นหน้าเห็นตา
มาถ่ายรูปนำกับมี่
ครับผม
เวลามาฮอดละกันรอนิดนึงนะครับอย่าสิเสียใจพลคนยังบ่ทันได้ถ่ายเสียใจ
<laughs> ว่าเป็นยังพี่น้องครับมื้อนี้นะครับเขาอยู่น้ำกันยาวๆไปเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าน่าจะเป็นผู้หลัก จัดจะให้พี่น้องได้
ม่วน
ม่วนซื่นเฮฮาปาร์ตี้กันไปโหลดไปอย่างไร
เอาแบบสุดเถียดไปเลย
นะครับผมบอกไปยังนะครับ
ครับ หักแพงกันจังได้มาพอกันเนาะ
บางหันนี่ฟังเพลงทางเตาง้อยพี่น้องไปยำพี่น้องทางเตาง้อยจักหน่อยนะไอ้เจ้า
ขอยำเพื่อนแน่ขอยำ
ขอยำไปแน่ขอยำไปแน่ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่น้องทางเตาง้อยนะครับ กราบสวัสดีไปยังเจ๊กุ้งนะครับกราบขอบพระคุณด้วยนะครับผู้สนับสนุนหลักยังเป็นทางการรายการเสียงลำย่ำบายนะคือเสื้อผ้างามๆไอ้บอกเพื่อนแน่มีอย่างแน่
โอ้ยเสืองามคักขนาดนั่นคือเสือเขาเอิ่นว่าเสืออันนั้นตัว
ระเบิดระเบิด
สกลนครระเบอ ผู้ใดใส่ละงามผู้ใดใส่ก็คือดารา
นะครับ
ผู้เบาใส่ก็คือพระเอกหนัง
นาน
ผู้สาวใส่ก็คือนางเอกหนัง
บ่มีแต่สีดำได้
ถ้าว่าฉันอีฉันเนี่ยขอใส่สิได้เป็นนางเอกหนังน้ำเขาเนาะค่ะเนาะ
หลายอย่างมากมายหลายอย่างครับพี่น้องครับเพราะว่าสิเป็นเสื้อผ้างามๆครับผ้าพันคอผ้าถักข้อมือผืนใหญ่ๆพี่น้อง
ป๊อด
นะครับเอาไปตัดส่งตัดเสียตัดสินตัดผ้าไหมให้พ่อให้แม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับไปเยี่ยมยำถามข่าวกันนะครับยุรันเจกุ้งไปแจ้งเลยครับเป็นรายการไหนเป็น
ครับ
FC รายการเสียงลำยำบายนี่
ครับรายการนี้เป็นเพื่อนคู่ใจมีรักนักเพลงนำเสียงเพลงมวลๆมาตอนมาฝาก
แม่นแล้ว
นิดนึงกดไลค์กดแชร์ด่วนเลยครับใกล้จะ4 ล้าน sub และ Jintara Channel Official มือสวยๆ
ครับผม
จากคนงามๆจากคนหล่อๆรีบไปกดไลค์กดแชร์ Jintara Channel Official นะครับ
กราบขอบพระคุณมากๆครับผม
มาฟังผลงานเพลง
หมอลำออนไลน์ครับ
สวดสว
สวดสวด
ด ละจังว่าเปิดประมาณกลางละแจ้งสว่างอยู่ในตา น้องสาวเอ้ยไอ้จังโกกับเต่ามาหน้ามาหาอย่าท่าทางเลยเด้อน้อง ตึง ฮี ฮี
เจอ เจอจำลองมาแท็ก คอยว่าเราว่าสิผิดขี้กันไปเบิดตัว
พี่น้องครับ อย่าสิหัวขวนกันเด้อหมองนี่เด้อ เอ้าคนเรานี่มีสิทธิ์พลาดได้นะ
โอ้ยข้าสันเขาจะมีโปรแกรมมาเห็นอย่างเนาะเจ้าก็สร้างว่า
เขียนมาไงโปรแกรม เขียนโปรแกรมแนวใด
เขียนโปรแกรมให้เสียงเจ้าของมวนนี่แหล้ว <laughs> คอยร้องเพลงคอยว่าคอยอันดับต้นๆเลยการร้องเพลงเพี้ยนนี่
ครับ ผมไปเห็นไอ้ นักร้องแผ่นเสียงทองคำคนหนึ่งเนาะขึ้นบนเวที นักดนตรีขึ้นคีย์หนึ่ง
ครับผม
เราก็ขึ้นแบบเต็ม steam ไปอีก
<laughs> โอ้
มันผิดพลาด10 นิ้ว10ยังก่อน
ครับ
10ยังไงยังพลาดพลั้งอะนะ
ก็ธรรมดาแต่ว่าไอ้เดี๋ยวนี้กล้องมันไอ้บังไม่แล้วครับ
อ๋อ
ไอ้ขยับจังหน่อย นะครับเจ้าอย่าเห็นตะกล้องข่อยไหลไอ้หลี
ย่านจะรอหลายผลนะ
บ่แม่นอันมันเหลียวเบิ่งกันมันเห็นแต่อันนี้มันพี่น้องสิเดียวบ่เห็นกันการคุยกัน
ครับผมอย่าลืมกันละกันครับพี่น้องปองปายอยากมาเยี่ยมเยียนรายการอยากมา
นะครับ ครับผม
ออดิชั่น
ออดิชั่นเด้อมาสวนบักนาวไอ้
ติดต่อเติ้นบ้านสวน
เติ้นบ้านสวนบาเบียอรไทยนะครับ
บาเวียอรไทยฝ่ายเลขา
แล้วก็ผู้ใดอยากของแซ่บมา
ของแสบของนัวนี่ก็ต้องของอยากของกินจากตุ๊กแม่ครัวตุ๊กตา
แม่ก็ตุ๊กตาเพราะว่าสิเป็นขนมจีนตำบักฮุงปลาทอด
ครับหรือว่าสิ ปลาทอดหรือว่าสิเป็นผักมีซีซ่อมจะเป็นหลายทงกุล่าห้องไห้
ผู้ใดบ่มีบักนาวกับมาหาเฮาไอ้
เอาไปกินฟรีๆ
เอาหลายอีหลีครับผมบ่มีบักนาวกับมาหาได้นะครับเพราะว่าอยู่นี่นะครับอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารด้วยนะคร
ครับผม ทุ่งักุลาร้องไห้มากไปด้วยน้ำใจครับท่าน
บ น่าน
ฟังผลงานเพลงนี้ครับ
พื้นที่
ทับซ้อนสวดสวด
ทับซ้อน แม่โมโหใครมาหรือเป็นตำราให้ลูกแข็งแกร่ง
ให้ยะ แข็งแกร่ง
ลูกขอปูขอปลามากมาเถิดนะ พอเป็นค่าแรง
ค่าแรง
ทะเลมันทมไม่เต็มเหมือนคนใจเข้มที่คอยยื้อแย่ง
อยู่ยัง
คนจนนะก็ทมไม่เต็มแต่ใจไม่เข้มทำงานเข้มแข็ง
เข้มแข็ง
อยากมีเรือสักลำ
เฮ้
จะพาคนงามที่คิดจะแต่
จอดจาง
ง ลอยล่องลำนาวาให้ปลาอิจฉาเวลาคลื่นแร
รุนแรง
ง
แต่ แต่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 
มวนว่ามวนว่า
มวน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 
จบลงไปคือกันครับพี่น้องมวนมวนต้องหันพื้นที่ทับซ้อนไอ้
พื้นที่ทับซ้อนเพลงนี้โอ้โหพื้นที่ทับซ้อนจังได้ถอดถอนใจ
จนได้ถอดถอนใจ
ออกมาไกล
ออกมาไกล
ให้ไกลตา
ให้ไกลตาท่านแม่นอยู่ต่อหน้า
พันมันอยู่ต่อหน้า
ย่านน้ำตาที่มีมันบ่พอ
ย่านน้ำตา มันบ่พอพื้นที่ทับซ้อน
พื้นที่ทับซ้อนเจ้าคือร้องดีแท้
ผลงานเพลงนี้มันกินใจหลายเวลาไปลองหนาเวที Jintara Poonlarp ว่าค่อยได้ห้องหรอก
เป็นอย่างครับ
FC แตกสวดสวด
ด้านหน้าเวทีนี่เพิ่นบ่ยอมให้เห็น Jintara ร้องแล้วเนาะคันเพลงม่วนเนาะ
ครับ ครั้งมันมีครั้งหนึ่งเนาะเป็นงานแต่งงาน
ครับไอ้
Jintara Poonlarp ไปห้องเพลงยำกังเว้น
น่ะ
เพลงอันน้ำตาสาวลิน
โอ้ครับครับ
ดึงไม่จาก Jintara ไปเลยแล้วก็ผู้ใดสิห้องบ่ให้ห้อง
เรียนเลยเรียนเรียนเลยเรียนมุดเข่าใต้เวที มุดใต้ไปเมื่องานแต่งกันอยู่สกลนครตัวเด้อ
ล่องจนเบิดเพลงเลย
โอ้ยก็เอาไม้เรียนเข่าหลังเวทีเนาะคนอื่นแนวคนอื่นสิญาติไม่เล่า
ครับพอเราลองแล้วเราบอกว่ากราบขอบพระคุณมากค่ะที่ให้โอกาสเราว่ะ
ฝากไปน้ำกันแล้วกันครับผลงานนะครับซิงเกิลล่าสุดของสาวเสียงพิณนะตอนนี้กำลัง on air นะก็คือหลวงปู่สุลา
หลวงปู่ศิลา และเต๋าบรรณากับมอสคำหมักบิน
เงากระทักมาตอนนี้มีคาราโอเกะแล้วครับไอ้
ครับผมกดไลค์กดแชร์เอาไปห้องมวนน้ำกัน
นะครับ มวนน้ำกันนะครับผม
ครับ ผลงานเพลงม้วนๆจาก Jintara Channel Official แคทไนสตูดิโอ
และก็อย่าลืม cover ด้วยเนาะน้องเชอรี่นะ
น้องเชอรี่
สร้างผสมน้องฮัก นะครับกำลัง on air นะช่องทางผ่านช่องทาง YouTube เขานี่แหละเนาะไอ้เนาะ
ครับผมพร้อมกันนั่นก็มีอีกหลายผลงานเพลง Jintara กับซีแกรม
แน่
ผลงานเพลงรอพี่ที่ภูเรือ
ครับผม
อีกไม่กี่วันพบกับ Jintara Poonlarp กับน้องเพลงพิมลดา
อ๋อเอาเป็นออกพรรษาเนาะไอ้เนาะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ออกพรรษา น้องเพ่งซ้อมเพลงเนาะ
ซ้อมเพลง
ทั้งทีมงานแค่นายบอกว่า น้องเพลง
อ่ะ
เปลี่ยนเพลงเนาะมาเอาเพลงหมอลำไม่ได้ค่ะชอบเพลงนี้มากเลย
<laughs> เพราะว่ามันสิเข่าครับไปไว้ใสๆของเพลินนะมันสิเต็มเป็น้
โอ
อ่ะเดี๋ยวค่อยบอกพี่น้องก็แล้วกันอู้ไปก่อนแต่ว่าเป็นเพลงมวลสนุกสนานเฮฮาอย่างแน่นอน
ผลงานของอาจารย์ปรีชาปัดภัย
ครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวสิทักทายพี่น้องทางแฟนเพจแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไปฟังเพลงไงขอคุยกับพี่น้องแป๊บนึงเด้อสวัสดีครับน้องบาเบียวระไทยมาแล้วมาแล้วนะครับผม
ดี สวัสดีครับน้องพรจากสปป.ลาว
ดูน้องหนูแดงครับไอ้
หนูแดงหนูแดงสวัสดีครับ
สวัสดีคุณมกทายกนะครับนี่คือมาทุกเสาเลยนะครับ
มักกะทายกพงมักกะทายกพง
ครับและการสวัสดีทักทายเด้อคุณคำภาครับผม
ขอบคุณไปยังพี่น้องชาว
สปป.
กัมพูชา
ลาว สปป.ลาวนั่นแน่
สปป.ลาวครับสำบายดีเด้อกินข้าวแซ่บบ่ครับช่วงนี้
สวัสดีคุณจิราพรและก็คุณพิกุลทองด้วยนะครับตอนนี้นะครับเข้ามาแบบ คุณดำครับผมคุณมาไล่เด้อนะครับผมเอาทุกๆเพจทุกๆไฟล์ทุกๆแขนงที่เข้ามาให้กำลังใจรายการเสียงลำยำบาย
ครับ ดีใจดีใจ
ไอ้เจ้าสิได้ไปญี่ปุ่นยุโรปมาอีกแล้ว
ยุโรปไป
เอาจังไหนเฮาเอาจังไหนเพิ่นคือถามมาคักแท้ครับ
อ๋อต้องให้ไอ้ผู้จัดการเพิ่นประสานด่วนเลย
ลูกก๊อฟ ผู้จัดการลูกก๊อฟไอประสานไปทางยุโรปนะเบอร์ขึ้นอยู่ทางเพจเด้อลูกก๊อฟเอ้ย
โอ เค
นะครับเดี๋ยวแจ้งผู้จัดการไป
แจ้งแอดมินให้ส่งให้ลูกกอล์ฟเลย
โอเคเดี๋ยวแจ้งแอดมินแล้วก็ส่งไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเฮาสิไปฟังเพลงกันหน่อยพี่น้องครับเดี๋ยวมาคุยกันนะครับบุญน้ำกันแตงคร
ครับ สัวดสว
บ สุดยอดครับผม
ด น้ำตาหล่นจะแล้วละคน อีสานเมื่อสมบัติคู่บ้านของชาวอีสานมา ถล่ม
แต่
สุดแสนเสียดายองค์พระธาตุพนมก่อนนี้เคยกราบก้มกลับมาถล่มจมพาสุธา
อ่ะขอต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมผู้ลังคนบอกว่าอุ้ยผลงานเพลงอยากฟังที่สุดคือห่วงใยตามสายลม
ครับ เดี๋ยวได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวทักทายพี่น้องกันนะครับฝากผลงานเพลงของสาวเสียงพิณก่อนเนาะอ้ายเนาะ
ครับผลงานทุกๆผลงาน
ครับผม
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และตอนนี้นะครับ Subscribe ใกล้จะ4 ล้าน
4 ล้านซับแล้วนะครับ
มือน้อยๆที่น่ารักของผู้บ่าวสำหน่อยกับผู้สาวสำหน่อยฝากไปกดไลค์กดแชร์กด
ครับ อ่ะ
Subscribe นะครับเด้อ
ครับแล้วก็เมื่อนี้ครับพี่น้องขอมาทักทายกันมากมายมากมายหนาหลายตาเลยไอ้ครับผมว่าสิเป็นเพจของจินตลาภาพม่วนกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
และอย่าหนีไปไหน
แล้วอย่างนี้ไปไหนครับเดี๋ยวเราจะจัดรายการต่อกันไปเลยเนาะไอ้เนาะ
ครับ
เอาช่วงนี้ครับเดี๋ยวเข้าไปปิดท้ายรายการด้วย
ห่วงใยตามสายลม
สวดๆครับพี่น้องครับ
พี่น้องจะเฝ้าหนีไปใส่นะครับได้อยู่น้ำกันแบบยาวเลยวันนี้เพราะว่าเป็นช่วง